ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุโขทัยหน่วยบริการบ้านด่านลานหอย ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลลานหอย อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย เขตพื้นที่ให้บริการทั้งหมด เจ็ด ตำบล บริหารงานโดยนางสาวพนารัตน์ วสุวัฒนาศรี ผู้อำนวยการ ว่าที่ร้อยตรี อดิศักดิ์ บัวดี รองผู้อำนวยการ บุคลากรประจำหน่วยบริการ นายวิทวัฒน์ หาหอม หัวหน้าหน่วยบริการบ้านด่านลานหอย นางสาวลลิดา ชัยชนะ รองหัวหน้าหน่วยบริการบ้านด่านลานหอน นางสาวปริยากร สอนโพ ครูหน่วยบริการบ้านด่านลานหอย นางสาวนลพันธ์ ยอดดี พี่เลี้ยงเด็กพิการ นายสุภมิตร แซ่ลี พี่เลี้ยงเด็กพิการ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบหก คน แบ่งเป็นนักเรียนหน่วยบริการ ยี่สิบห้า คน นักเรียนรับบริการตามบ้าน หนึ่ง คน หน่วยบริการบ้านด่านลานหอย ให้บริการช่วยเหลือนักเรียนระยะแรกเริ่ม และบำบัดฟื้นฟูเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทั้ง เก้า ประเภทความพิการ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนเฉพาะบุคคล ให้เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียนแต่ละบุคคล มีผู้บริหารครูการศึกษาพิเศษ นักสหวิชาชีพ และผู้ปกครอง ร่วมกันวางแผนในการพัฒนานักเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะกระตุ้นพัฒนาการ การเรียนรู้ ปรับพฤติกรรมอารมณ์ พัฒนาทักษะด้านการพูดการและการสื่อสาร ทักษะการดำรงชีวิตประจำวัน กิจกรรมกายภาพบำบัด สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหว กิจกรรมการเรียนรู้นอกสถานที่กับแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้จากการแสวงหาประสบการณ์ตรง ในแหล่งการเรียนรู้ที่มีอยู่จริง และยังมีกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อกระตุ้นพัฒนาการให้กับนักเรียนอีกหลากหลาย เช่น กิจกรรมส่งเสริมทักษะทางด้านอาชีพให้กับนักเรียนและครอบครัว โดยครูหน่วยบริการบ้านด่านลานหอยมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข